สวัสดีครับวันนี้ วัน วันอะไรวันพฤหัสที่ ที่สิบหกตรงกับวันไม่ออกพอดีที่ เช้าเช้าเนี้ยพอดีมีโอกาสได้ทำงานเปลี่ยนงานใหม่ไม่ใช่เปลี่ยนงานใหม่หรอกเปลี่ยนสโคปงานก็เลยจะมาอัดคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องทาง เฟซบุ๊ก ได้ฟังนะครับอ่าเราก็เปิดกล้อง นี่ฮะ นี่ฮะ ในห้องน้ำคุ้นกันไหมเอ่ย คุ้นกันไหมในห้องน้ำนี่ครับ ทำไมถึงให้กวาด ทำไมถึงให้กวาดครับ นะเพราะอะไรรู้ไหม เราจะทำกันซึมครับเนี่ยฮะลองกวาดอยู่ อ่าทำไมจะทำกันซึมทำยังไงกันก็ ตอนนี้ในห้องน้ำเรา ในห้องน้ำเรากวาดไปแล้วเราไอเราฉาบไปแล้วเนี่ยเราฉาบ ฉาบจนหมดแล้วนะฮะนะฮะเราฉาบฉาบ ฉาบฉาบเพื่อจะปูกระเบื้องนะไม่ได้ฉาบให้สวยงามนะฉาบเพื่อให้อ่าขั้นตอนต่อไปคือเราจะปูกระเบื้องแต่สิ่งที่สำคัญของห้องน้ำก็คือว่า อ่า ก่อนจะปูกระเบื้องเราต้องทำอะไรก่อนทำยังไงก่อนเพราะอันนี้เป็นพื้นที่ ชั้นสองก็เลยต้องทำไงก่อนหนึ่ง เราต้องเทสกันซึมหรือทากันซึมก่อนใช่ไหม เราต้องเทสกันซึมหรือทากันซึมก่อนอ่ากันซึมก็คือเป็นปูนกันซึมหรือปูนอะไรแต่ก่อนจะเทสกันซึมเนี่ยต้องมีวิธีขั้นตอน ขั้นแรกคือทำยังไงหนึ่งเราต้อง อ่าฉาบแต่งพวกผนังที่ยังไม่สุด อ่าให้มันแต่งให้สุดก่อนนะฮะ ให้แต่งให้สุดก่อนเนี่ย แต่งให้สุดก่อน เพื่อจะให้คอนกรีตแห้งแล้วก็เอา เอา ปูนกันซึมมาทาอีกรอบหนึ่งมาไล่อีกรอบหนึ่งมาทาอีกรอบหนึ่งปูนกันซึมมา ทาทั่วบริเวณนี้เลย ทาทั่วบริเวณเลยนะตรงนี้ เนี่ย ทาทั่วบริเวณนี้เลยกันซึมกันซึมทั่วนี่นะ เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมออกไปข้างๆซึมออกไปข้างๆซึมไปข้างล่าง นี่คือจุดประสงค์ของการซึมที่เราจะทำความสะอาด เพื่อจะทานะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ที่ช่างฉาบหรือช่างก่อเขาลืมไปแต่เรา ควบคุมงานเราต้องมาดูเลยอย่างเงี้ย มันสามารถเข้าไปในนี้ได้นะฮะ เข้าไปตรงนี้ได้น้ำก็จะไหลออกซึมไป แต่แต่ถามว่าซึมไปทางไหนได้ซึมไปด้านนอกและด้านล่างนะฮะแต่ด้านบนน่ะเราลดลด step ไว้แล้ว ลดระยะของมันไว้แล้วไม่สามารถเข้าไปในห้องได้ส่วนมากจะออกไประเบียงระดับระเบียงกับระดับ ห้องน้ำที่ที่นี่ระดับเท่ากันนะครับ อ่า อ่าทำยังไงต่อทากันทาอ่าไล่ไล่ปูนตาม curve curve หรือตี curve หรือ curve กับผนังนะฮะไล่ไล่เสร็จแล้ว ไล่เสร็จแล้วค่อยทากันซึมรอบหนึ่งให้แห้งปล่อยให้หนึ่งวันแล้วค่อยเอาน้ำมัน มา test อ่าถ้าเกิดหน้าตาไล่แล้วจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมพาไปดูว่าไล่แล้วจะเป็นประมาณไหน นี่ฮะไล่ไล่ปูนแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะออกด่างๆหน่อยนะถ้าปูนบางทียังไม่แห้งแล้วก็แห้งบ้างไม่แห้งบ้างไม่เป็นไรอ่ายังไม่สวยเท่าไหร่นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ยังไม่แห้งเท่าไหร่พอดีไล่ปูนยังไม่ไม่ไม่สวยแต่ถือว่าไล่แล้วเก็บตีนเก็บพวก ช่องที่มันมีช่องว่างระหว่างคอนกรีตระหว่างอ่าไม่ใช่ ตัวทีครับบนพื้นจะมีปูน อ่าการก่อกับพื้นคสลให้มันเรียบร้อยกว่านี้หน่อยน้ำจะได้ไม่ไหลฮะมันก็จะประมาณนี้ฮะอ่า อันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้แห้งแล้ว ผมก็จะเอา อ่า กันซึมคอนกรีตหรือคอนกรีตกันซึมนี่แหละมาทาบริเวณนี้ นะฮะ มาทาให้มันเต็มนี่เลย มาทาให้มันเต็มนี่เลย เต็มเพื่อจะจะ test test น้ำว่ามันซับซึมเข้าไปข้างล่างแล้วก็ข้างหรือเปล่า นะฮะขั้นตอนมีประมาณนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยใช้เวลาหน่อยเพราะมันต้องรอให้คอนกรีตเซ็ตตัวแห้งตัวก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปดูตอนที่เราไล่ต่อว่าเราจะไล่ยังไงให้มันไม่ไม่รั่วไม่ซึม นี่ฮะประมาณประมาณนี้นะ เอาปูนมาเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูว่าจะไล่ประมาณไหน เนี่ยมันจะไล่ให้ดูจะไล่ประมาณไหน นี่ฮะจะไล่ประมาณนี้ไม่ได้ไล่อะไรมากมายนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูก่อน จะเก็บด้วยเกียงจริงๆมันต้องใช้กระบะนะจะเก็บด้วยไอ้ เกียงแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้อง เห็นไหมเก็บรอยแผล เก็บแค่รอยแผลตัวนี้มันมีคอนกรีตอยู่แล้วใช่ไหมฮะตัวนี้มันมีคอนกรีตอยู่แล้วเราก็เก็บแค่รอยแผลตรงนี้ ให้มันปูนให้ให้มันเป็นปูนฉาบนะครับตอนนี้มันเป็นปูนฉาบเก็บรอยแผลอย่างเงี้ยให้มันดูดีหน่อย ไม่ได้ให้มันมีรอยรั่วรอยซึมอะไรเรามีซับอีกรอบหนึ่งก็เหมือนเหมือนเหมือนเราลองพื้นสองชั้นนะครับให้มัน ให้มันดูดีเนี่ยฮะออกประมาณนี้ตรงไหนที่มันนูนมากไปเราก็สกัดได้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูกน้องทำต่ออะไรเนี่ยผมทำให้ดูเฉยๆทำไมไม่ลงถึงพื้นเลย คือ ไปถ่ายตรงนี้ทำไมไม่ลงถึงพื้นเลยก็คือว่าพื้นตัวนี้มันเป็นพื้นที่ กว้างๆอ่ะพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่เราเทคอนกรีตแล้วเราใช้สเต็งแล้วความแข็งแรงมันก็เลยเยอะแต่ชุดรอยต่อระหว่างผนังกับพื้นน่ะมันมีรอยแยกกันนะสองเราก็เลยต้องเก็บพวกนี้แล้วก็ทากันซึมให้อีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้รู้ว่ามันรั่วหรือไม่รั่วไอ้นี่ไอ้นี่ผมเก็บให้ดูก่อนนะ อ่าเห็นไหมเก็บให้มันดู จริงๆมันต้องเก็บจริงๆตามหลักมันก็มันถึงนี่แหละแต่ไอ้นี่กันซึมเราจะทาถึงนี่แต่บางจุดเราก็ให้ให้มันไล่ถึงนี่แต่มันลูกน้องมันไล่ไม่สวยตรงเมื่อกี้ แต่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนี่ผมไล่ให้ดูก่อนเก็บปูนเฉยๆนะ อ่าเก็บไว้ดูเดี๋ยวมันแห้งรอบหนึ่งแล้วก็แต่งให้น้องแต่ง เก็บแค่เนี้ย แค่เนี้ยเดี๋ยวมันมีปูกระเบื้องไปฮะมันต้องมันต้องปูกระเบื้องไปไม่ต้องฉาบ ไม่ต้องฉาบให้มันสวยครับไม่ต้องฉาบให้สวยมากมายประมาณเนี้ย อ่าพอพอจะเข้าใจไหมฮะ อ่า มันจะออกประมาณนี้ฮะต้องจะสั่นๆหน่อยเนี่ย มันจะออกประมาณนี้แหละเดี๋ยวต่อไปตอน test น้ำอ่ะผมจะเอามา test ให้ดูนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ อ๋อลืมลืมไปฝากฝากฝากติดตามทีมงานด้วยนะ สวัสดีครับ